กลับมาพบกับคุณครูแพรอีกแล้วนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วค่ะ คุณครูแพรสอนเด็กๆ ฝึกอ่านสระอะไรนะคะ สระอานั่นเองค่ะ EP นี้ค่ะ คุณครูแพรก็ยังให้เด็กๆ เรียนรู้สระอาเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าคุณครูแพรเห็นเด็กๆเก่งค่ะ คุณครูแพรเลยเพิ่มความยากให้นิดนึงนะคะ EP นี้ค่ะ เพิ่มความยากตรงที่เด็กๆ จะได้ฝึกอ่านเป็นรูปประโยคมากขึ้นนะคะ หนังสือเรียนสามารถเปิดได้นะคะ แบบเรียนภาษาไทยเล่มนี้ค่ะ หน้าที่ 5 นะคะ ส่วนเด็กคนไหนที่ไม่มีหนังสือเรียนไม่เป็นไรค่ะ ดูคลิปวิดีโอคุณครูแพรนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมกันเลยนะคะ
ก อา กา กา มอ อา มา กา มา นอ อา นา กา มา นา ตอ อา ตา กา มา นา ตา สอ อา สา กา มา นา ตา สา กอ อา กา กา มอ อา มา กา มา นอ อา นา กา มา นา ตอ อา ตา กา มา นา ตา สอ อา สา กา มา นา ตา สา กอ อา กา กา มอ อา มา กา มา นอ อา นา กา มา นา ตอ อา ตา กา มา นา ตา สอ อา สา กา มา นา ตา สา
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับการฝึกอ่านสระอาเป็นรูปประโยคมากขึ้นนะคะ ยากไหมเอ่ย อย่าลืมฝึกอ่านกันเยอะๆนะคะ แล้ว EP ต่อๆไปคุณครูแพรจะเปลี่ยนสระบ้างนะคะ เป็นสระตัวไหนเดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแพรไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ